สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะวันนี้วันเสาร์นะคะ วันหยุดใกล้วันสงกรานต์แล้วจะบอกว่าหยุดยาววันสงกรานต์ก็ได้เนาะเอาเป็นว่าใครที่กำลังขับรถนะคะ เดินทางอยู่ก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากภยันตรายใดๆทั้งปวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษา ใครเที่ยวก็ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ ใครที่ ไปปฏิบัติธรรมก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยในครั้งนี้นะคะ ซึ่งหน่อยก็เหมือนกันค่ะ เป็นคนที่ชอบทำอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า ได้เติมพลังให้กับตัวเองได้อยู่นิ่งๆสงบๆแล้วก็ได้เติมพลังให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทุกๆชั้นฟ้าทุกๆชั้นเลยนะคะ เอาเป็นว่าทุกภพทุกภูมิเลยแล้วกันเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยว วันนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะมาเปิดไพ่นะคะให้กับเพื่อนๆ โดยวันนี้หน่อยตั้งหัวข้อถามองค์ครูบาอาจารย์ว่าเทวดาประจำตัวนะคะของคนที่มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ท่านมีสิ่งใดที่อยากจะบอกจะกล่าวนะคะ ให้กับคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะ ใช้ไพ่ อันนี้ละกันเนาะไพ่คู่บุญนะคะ5ใบ นะคะ วันนี้หน่อยขอ5ใบ ให้กับคนที่มาพบเห็นคลิปนี้เลยละกัน นะคะ ว่ามีสิ่งไหนที่ท่านอยากจะบอกอยากจะกล่าวนะคะ ทุกคนมีเทวดาประจำตัวค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ไม่มีใครไม่มีค่ะ ไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไร ทุกคนต้องมีเทวดาประจำตัวนะคะ หน่อยเชื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะมี บางคนก็เป็น เทวดาประจำตัวบางทีก็อาจจะเป็นบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เด้งออกมาแล้วเอาเลยนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่บุพการีอ่ะเด้งออกมาแล้วก็เอา แล้วก็เอา <laughs> บางทีเนาะทุกคนไพ่เนี่ยพอเด้งออกอ่ะเด้งออกมาแล้วก็เอาอ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะ จะมีเด้งออกมาอีกไหม <laughs> นะคะ ถ้าไม่มีเด้งก็จะเอาไพ่ ใบสุดท้ายนะคะของข้างล่างตึ้งโอเคเห็นไหม โอ้โห ทุกคนคะขนลุกอีกแล้วอ่ะขนลุกอีกแล้วเอาหน่อยขนลุกอีกแล้ว ทำไมเอาหน่อยขนลุกบ่อยจัง อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูทีละใบ จะบอกว่า5ใบดีหมดเลย ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ของคนที่มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ดึงดูดให้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ด้วยบุญสัมพันธ์ก็ดี หรือคนที่ติดตามหน่อยอยู่แล้วก็ดี อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนในทุกๆวันที่หน่อยมีคลิปนะคะ คลิปใหม่ๆนะคะ ก็หน่อยยินดีมากๆเลยที่ทุกคนบอกว่าฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจในการที่จะทำดี ในการที่จะใช้ชีวิตในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหานะคะ เพราะว่าเจตนารมณ์ของการเปิดช่องนี้เลยคือเริ่มต้นเลยหน่อยทำเพื่อที่หน่อยอยากที่จะตามคอนเซปต์ของหน่อยแฮชแท็กของหน่อยเลยก็คือฮิวใจด้วยไพ่ยิปซีนะคะ เพราะฉะนั้นการที่หน่อยทำคลิปขึ้นมาแล้วทำให้ใครที่ฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อไป นั่นคือ จุดประสงค์หลักของหน่อยนะคะ แล้วทุกคนเชื่อไหมว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ในวันที่เรารู้สึกว่าเรา ได้เหมือนกับมีมาก เหมือนกับมีกำลังแรงใจ มีพลังในการที่จะ แนะนำหรือว่าเป็นเหมือนกับกุญแจปลดล็อกให้กับใครได้หลายๆคนน่ะ ยิ่งหน่อยให้เท่าไหร่ แล้วหน่อยได้กำลังใจกลับคืนมาน่ะ มันเหมือนกับมันก็เป็นเหมือนพลังบุญพลังใจของหน่อยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราทั้งให้และทั้งรับเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันสมดุลกันมากๆเลย นะคะ โอเคนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆอ่ะเริ่มกันเลย ดูทีละใบเนาะ โอ้โห ขนลุกมากๆเลยอะใบที่เด้งออกมาใบแรกคือใบนี้ค่ะ หน่อยเชื่อว่านะคะ เทวดาประจำตัวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะที่ ของคนที่มาพบเห็นคลิปนี้มีสิ่งไหนที่อยากจะบอกจะกล่าวนะคะ ท่านอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำ นะคะ ท่านได้รับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติดีก็ดี การสวดมนต์เจริญภาวนาสมาธิก็ดี การทำบุญโรงทานก็ดี การตื่นมาตักบาตรใส่บาตรก็ดี หรือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นพลังบวก ที่มันเป็นคุณความดีที่คุณได้ทำให้กับท่านนั้นนะคะ ท่านได้รับนะคะ และท่านก็ยินดีมากๆกับสิ่งที่คุณทำนะคะ เพราะหน่อยมีความเชื่อว่าอย่างที่หน่อยบอกการที่เราเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับในทางเดียวกัน ที่เท่าเทียมกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่มีความสุขนะคะทุกคน เห็นเด็กคนนี้ไหมคะ เขาใส่ชุดขาว นะคะ แล้วก็กำลัง ใส่บาตรลงไปนะคะ ให้กับพระที่กำลังมารับนะคะ ณ เวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่พบเห็นคลิปนี้ คุณอยู่ในจุดที่ คุณให้มามากพอแล้ว ณ เวลาเนี้ยหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าหลังจากเนี้ย คุณจะได้เป็นผู้รับนะคะ รับในเรื่องของอะไร ความสุข ความอิ่มเอมใจนะคะ เทพเทวดา เทวดาประจำตัวของคุณบอกเอาไว้ว่า มันถึงเวลาแล้วนะลูกที่ลูกควรจะได้รับความสุขกำลังใจ ความอิ่มเอม การเติมเต็มนะคะ การที่คุณให้ไปนั้น ไม่ว่าจะให้องค์ครูครูบาอาจารย์ก็ดี หรือทำดีให้กับพระสงฆ์อริยสงฆ์คนที่เป็นเหมือนกับสื่อกลางในการสืบทอดศาสนาก็ดี หรือให้กับบุพการีก็ดี ให้กับผู้มีพระคุณเทพเทวดาก็ดี ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างสิ่งที่คุณทำนั้นนะคะ มันกำลังจะตอบสนองกลับคืนมา มันถึงจังหวะเวลาที่คุณให้อะไรไป ตอนนี้กำลังจะกลับคืนมาหาคุณอย่างมหาศาลนะคะ จริงๆแล้วหน่อยก็อยากจะบอกเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ คือการที่เราทำดีเนี่ยยิ่งทำโดยที่ไม่หวังผล คุณเชื่อไหมว่าผลเหล่านั้นยิ่งกลับมาหาคุณแบบมหาศาล เพราะเหมือนกับการที่เราช่วยใครไป เราไม่คิดหรอกค่ะว่าเขาจะนำปัจจัยนำสิ่งที่เราช่วยอาหารเหล่านั้น เอาไปทำอะไร เหมือนกับบางทีเราไปทำโรงทานเนาะทุกคน บางคนก็เอาถุงมาหอบเอา บางคนก็พาญาติพี่น้องในบ้านมาหอบเอา เมื่อก่อนน่ะหน่อยเคยคิดว่าให้จำกัดเฉพาะเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่พอทีเนี้ยเราก็เลยมารู้สึกว่า ใครมารับก็คือว่ามีบุญสัมพันธ์ก็ให้เขาไปนะคะ หรือบางทีการที่เราเห็นคนที่เขามาเพื่อนๆมันจะมีเสียงเข้ามานิดนึงนะคะ พอดีอากาศวันนี้ดีหน่อยก็เลยเปิดพัดลมไม่ใช่เปิดพัดลม เปิดหน้าต่างนะคะ ก็จะมีเสียงแทรกเข้ามาเอาเป็น sound effect นะคะ <laughs> เรียลมากนะคะ เหมือนกับบางทีเราให้กับคนที่เขาเหมือนกับแบบเราไปตามงานวัดงานเทศกาลต่างๆ หรือไปนั่งกินชาบูหมูกระทะอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมีคนแบบมาเล่นดนตรีแล้วมายื่นโถใส่เงินอย่างเงี้ย เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาเอาไปทำอะไร เราไม่รู้หรอกค่ะว่ามีใครพาเขามาเพื่อที่จะเป็นเหมือนกับกิจธุรกิจอะไรอย่างนี้ไหม แต่เรารู้แต่ว่าเราให้เขาไปแล้วเราสบายใจ เราไม่ได้หวังผล เรารู้แต่ว่าเราแค่อยากให้เขามีความสุขได้ในสิ่งที่เขาได้ทุ่มเทพยายามในการที่จะมาดีดกีตาร์ดีดพิณอะไรให้เราอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ทำไป สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับหลังจากนี้เลยคือความสุข ความอิ่มเอมใจนะคะอ่ะเทวดาประจำตัวสิ่งที่สองคุณเป็นคนที่อย่างที่หน่อยบอกชอบทำบุญอุทิศส่วนกุศลและที่สำคัญคือ หากใครติดตามหน่อยมานานน่ะหน่อยจะบอกเสมอว่า คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญและก็เผื่อแผ่ไปให้กับพวกสัมภเวสีผีเร่ร่อน ผีไร้ญาติ คนกลุ่มเหล่านี้นะคะ บางทีเขาก็อาจจะเขาเรียกว่า ไม่มีญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าไม่มีคนทำสิ่งต่างๆ ไปให้เขาเหล่านี้ คุณก็ให้เขาไป การที่เราให้กับคนที่เราไม่รู้จัก การที่เราให้บุญให้กุศลไปนะคะ แผ่ไปให้แผ่ไพศาลไปเนี่ย ให้กับคนที่ไม่รู้จักนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากๆเลยค่ะ แม้แต่คนที่ไม่รู้จักคุณก็ให้นะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าหลังจากนี้นะคะ สิ่งที่คุณได้ทำมาทั้งหมดกำลังจะตอบสนองมาหาคุณ คุณจะกลายเป็นคนที่หน่อยมีความรู้สึกว่าหลังจากนี้จะมีกัลยาณมิตร เข้ามาทุกทิศทุกทาง เป็นคนที่บางทีเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่ได้มีเครือข่าย หมายถึงว่าไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมาก่อน แต่หลังจากนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะได้พบเจอสังคมใหม่ กัลยาณมิตรใหม่ ที่เหมือนกับเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ได้เข้ามาทำความรู้จัก ได้มาเหมือนกับแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กัน เนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำคุณกำลังจะได้รับ คือเมื่อก่อนอาจจะเป็นการที่เราต้องรู้จักใครเราต้องเหมือนกับแบบต้องมี เขาเรียกว่ามี เขาเรียกว่ามีอะไรนะ มีสิ่งดึงดูดกันเข้ามา อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน อาจจะเป็นญาติฝั่งพ่อญาติฝั่งแม่พี่น้อง เพื่อนในห้องเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น สังคมคุณอาจจะแค่นั้น แต่ว่าหลังจากนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ หลังจากนี้เทพเทวดาประจำตัวบอกคุณว่าท่านนะคะกำลังสิ่งที่คุณทำไม่ใช่แค่ท่านอย่างเดียวหรอก สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณกระจายบุญกระจายสิ่งดีๆออกไปนะคะ พลังบวกของคุณน่ะกำลังจะดึงดูดคุณให้พบเจอคนที่บางทีอาจจะมาจากแบบ ช่องทางออนไลน์อย่างเงี้ยแบบไม่ได้มี คนสื่อกลางอย่างเงี้ยแต่เป็นเหมือนกับดึงดูดกันเข้ามา อย่างบางทีก็อาจจะเนี่ยอย่างช่องหน่อยอย่างเงี้ยนะคะเป็นสังคมออนไลน์อย่างเงี้ยได้มาพบมาเจอกัน ดึงดูดให้คนที่มีความคิดมีพลังบวกเหมือนกันเข้ามา หลังจากนี้คุณจะได้พบเจอกัลยาณมิตรนะคะ ที่เป็นเหมือนกับไม่ได้หวังผลตอบแทนนะทุกคน แต่เข้ามาเพราะว่ามีจิตมีใจมีพลังบุญ มีบุญสัมพันธ์กันเข้ามานะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยคือ safe zone ของคุณ เป็นพื้นที่ที่คุณไม่ว่าคุณจะไปพบเจอ เรื่อง toxic จาก สิ่งแวดล้อมหรือจาก ที่ทำงานหรือที่ที่คุณไปพบเจอในชีวิตประจำวัน พอคุณเข้ามาอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ย คุณก็จะกลายเป็นคนที่เหมือนกับแบบมีความสุขอะเพราะเหมือนกับคนที่มีพลังบวกเหมือนกันมารวมอยู่ด้วยกัน มันก็จะมีแต่พลังบวก มันได้เติมเต็ม มันได้แบบ มาฮิวใจกันนะคะทุกคนนะคะ อ่ะ คุณเป็นคนที่มีฐานบุญ หน่อยเชื่อแน่ว่า เอาอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ หน่อยเชื่อแน่ว่าคุณน่ะนะคะ อยู่ในจุดที่มีฐานบุญมาแล้วกึ่งหนึ่งนะคะ เหมือนกับเป็นการแบบสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ บางคนก็ หน่อยจะไม่พูดถึงอดีตชาติแล้วกันเนาะ เอาเป็นปัจจุบันชาติดีกว่า เห็นชัดเจนนะคะ เพราะช่องหน่อยส่วนใหญ่จะดึงดูดคนที่ เชื่อในหลักคำสอน เชื่อในการคิดดีทำดีปฏิบัติดี เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนที่เข้า มาดูคลิปนี้ต้องเป็นคนที่มีฐานบุญในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วคุณก็ต่อยอดเข้าไปนะคะ ต่อยอด แล้วคุณก็จะดึงดูดเหมือนกับคุณทำไปทำไปทำไปสะสมบุญวาสนาบารมีนะคะ เพราะไพ่วันนี้5ใบเปิดมาได้แบบดีทุกใบเป็นเกี่ยวกับคนที่มีพลังบุญน่ะนะคะ เอาเป็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทำนั้นไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่มันดีอยู่แล้ว และขอให้จงทำต่อไปนะคะ แล้วการที่คุณทำน่ะมันเหมือนกับมันจะขยายขอบเขต แล้วก็จะดึงดูดให้คน ศรัทธา คือบางทีเนี่ยการที่เราสะสมบุญบารมีค่ะทุกคนมันเหมือนกับมันเป็นการสะสมความน่าเชื่อถือ ความเกรงขาม ความมีบารมีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่าพอคุณสะสมได้ในระดับที่สูงปุ๊บ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็จะมีคน เกรงใจ ให้ความนับถือ ให้ความเชื่อถือ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่พอพูดอะไรออกไปแล้ว มีคนเชื่อถือ เชื่อฟัง ให้ความเคารพ ยำเกรง บางคนก็อายุไม่มาก แต่เมื่อสะสมบุญบารมี ก็สามารถที่จะพูดที่จะถ่ายทอดนะคะ อะไรออกไปแล้วทำให้คนอื่นๆเขาเชื่อถือเขาศรัทธา นั่นน่ะเขาเรียกว่าฐานบุญพลังบุญนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัวคุณบอกว่า คุณกำลังอยู่ในระดับที่กำลังก่อตัวขึ้นเหมือนเป็นพีระมิดที่มีฐานที่แข็งแรง คนทุกคนที่มีฐานชีวิตมีฐานบุญที่แข็งแรง ไม่ว่าจะมีลมพายุมามากแค่ไหนก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะสั่นสะเทือนคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกัน ไม่ว่าในชีวิตของคุณจะพบเจออุปสรรคปัญหาหรือว่าคำพูด หรือเป็นวจีกรรม หรือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มากระทบคุณหรือแม้แต่กระทั่งสิ่งที่มองไม่เห็น ที่เขาเรียกว่าลมเพลมพัดทั้งหลาย มาจากทุกทิศทุกทาง มาเพราะอะไร เพราะคุณมีกระแสบุญ มีฐานบุญ มีพลังบุญ มีแสง มีออร่า ไปที่ไหนก็จะมีสิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆเหล่านี้ จะดึงดูดเข้ามา บางอย่างเข้ามาเพราะจะขอบุญ บางอย่างเข้ามา เพราะว่าดึงดูดเข้ามามีพลังงานเดียวกันเข้ามา ทั้งพลังงานบวกแล้วก็พลังงานลบนะคะ ดึงดูดเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณมีเหมือนกับแสงมีออร่า คุณเคยขับผ่านบ้านเรือนตามชนบทที่เขาเปิดแสงไฟในการที่จะดึงดูดแมลงไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ คนที่มีฐานบุญ คนที่มีแสงออร่า ทุกคนเลยอยากให้ดู ขนหน่อยลุก <laughs> ลุกแบบทั้งตัวนะคะ เพราะวันนี้เย็นมากๆเลย เป็นการเปิดไพ่ออกมาแล้วแบบเย็นกายเย็นใจมากๆเลยนะคะ คุณมีพลังบุญ คุณมีออร่า คุณมีฐานบุญ บางทีเนี่ยออกมาตามผิวหนัง เป็นคนที่มีผิวพรรณผุดผ่อง ออร่าเปล่งประกาย เป็นบางคนก็ไปที่ไหนก็รู้สึกสัมผัสได้ว่าเหมือนกับมีอะไรบางอย่าง มาสื่อสารให้คุณได้รับได้รู้ว่าเขามาบอกคุณว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่พอก่อนนอน ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก่อนนอน คุณก็จะสวดมนต์บทเบาๆ แล้วก็แผ่บุญกุศลอุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่ที่คุณไปพำนักอาศัย แล้วก็ให้กับสัมภเวสีผีไร้ญาติดวงวิญญาณทั้งหลายที่มาสื่อสารถึงคุณนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าต่างคนต่างอยู่ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่างเงี้ยนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีฐานบุญมีแสงบุญมีออร่า เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกใจที่คุณจะไปที่ไหนแล้วจะมักจะมีสิ่งทั้งสิ่งที่เป็นพลังงานลบที่คือสิ่งที่อยู่ เขาเรียกว่าอยู่พลังงานแบบเป็นแบบพวกผีวิญญาณเล่ร่อนดวงวิญญาณที่เป็นยังไม่ได้โดนปรับภพภูมิอะค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่เหมือนกับเป็นองค์ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขารู้ว่าคุณเป็นคนชอบปฏิบัติชอบธรรมชอบสะสมบุญบารมี เขาก็เข้ามาสื่อสารกับคุณนะคะ แล้วคุณก็รับรู้ เพราะว่าคุณอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีของค่ะ คุณเป็นคนที่สื่อสารกับองค์ครูครูบาอาจารย์ เอาง่ายๆ คือคุณเป็นคนมีเซนส์ค่ะ มีสัญชาตญาณ มีญาณหยั่งรู้ มีสัญชาตญาณแห่งการรับรู้ในสิ่งที่บางทีเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นทุกภพทุกภูมิแล้วนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกแบบขนลุกนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบไปตามสถานที่ต่างๆ มีความหาว อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยมาบอกเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ บางคนก็หาว บางคนก็ขนลุกทั้งตัว บางคนก็น้ำตาไหล บางคนก็แบบขารู้สึกแบบชาไปที่ขา เป็นแค่ช่วงๆอย่างเงี้ยนะคะ นั่นคือสิ่งที่บางทีต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นบางอย่างมาสื่อสารให้คุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่สัมผัสได้ คุณเป็นคนที่รับรู้ คุณเป็นคนที่มีฐานพลังบุญ มีแสงออร่า ดึงดูดให้เขาเหล่านั้นเข้ามาหานะคะ เพราะฉะนั้นเทพเทวดาประจำตัวที่อยู่กับคุณน่ะ คล้ายๆกับท่านก็จะมาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสิ่งที่เป็นลมเพลมพัด สิ่งของดำไสยะ สิ่งที่มีใครทำไม่ดีเข้ามาหาคุณ หรือมาหวังเพื่อที่จะให้คุณเป็นฐานของเขาในการที่จะทำให้เขามีความแบบแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น คุณไม่ต้องกลัว เพราะคุณก็เป็นคนที่มีของค่ะ ฐานบุญของคุณแข็งแรง ฐานพีระมิดของคุณไม่ใช่ฐานสี่เหลี่ยมตึกธรรมดานะ แต่เป็นทรงพีระมิดที่ฐานน่ะใหญ่แล้วรากฐานมั่นคง แล้วก็ก่อขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะลมเพลมพัด ไม่ว่าจะสิ่งที่มองไม่เห็นใด ๆ ก็แล้วแต่ เทพเทวดาประจำตัวบอกคุณว่าลูกไม่ต้องกลัวเลย สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะมากล้ำกลายหรือทำให้ลูกกลายเป็นคนที่แบบเป๋ไปได้หรอก เพราะว่าฐานของลูกมั่นคงนะคะ แต่บางทีหน่อยต้องบอกก่อนเลยว่าทุกคนคะ การที่เราเข้ามาอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นคนที่ปฏิบัติเนี่ย หน่อยถึงบอกเสมอๆเลยว่าจงมีสตินะคะ แล้วจงมีเหตุผลในการที่จะเชื่อคำพูดของหน่อยก็ดี หรือสิ่งต่างๆก็ดีที่คุณได้ไปพบไปเจอมา หน่อยจะบอกว่ามันมีทั้งสายขาวแล้วก็สายดำนะคะ สายขาวสายเทาสายดำก็ว่ากันไป หน่อยอยากจะให้คุณใช้สตินะคะ แล้วก็ไตร่ตรองให้ดีว่าสิ่งไหนควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อ สิ่งไหนที่คุณเคยพบเคยเจอมา แล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็ขอให้คุณจงรับรู้ รับรู้และวางมันไว้นะคะ และอยู่กับตัวเอง ปฏิบัติกับตัวเอง อย่าให้มีสิ่งไหนมาเข้ามาเหมือนกับมาคอยคุม หรืออย่าให้สิ่งไหนเข้ามาควบคุมสภาวะจิตใจหรือตัวคุณได้นะคะ เพราะหน่อยยังเชื่อเสมอว่าคนที่มีฐานพลังบุญภายในมากพอน่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะมีสิ่งใดเข้ามาควบคุมภายในเราได้ นอกจากตัวเราเองที่เราพอขาดสติ หรือไม่มีการยับยั้งชั่งใจ หรือหลงไปในทิศทางที่ผิดเนี่ยนะคะ เป็นแค่ตัวเราเองเท่านั้นที่เราจะสามารถ เป็นเราเท่านั้นที่สามารถที่จะทำให้เราเป๋ไปได้นะคะ เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยบอกว่า ขอให้ทุกครั้งที่ใช้ชีวิตเนี่ย พบเจอเรื่องราวอะไรมาก็ขอให้มีสติในการที่จะควบคุมตัวเอง เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ ศรัทธาในสิ่งที่ควรศรัทธา และก็ปฏิบัติกับตัวเองเนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เทพเทวดาประจำตัว คุณเป็นคนที่มีครุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครอง คนที่มีสิ่งดีๆคอยคุ้มครองอะค่ะทุกคนจะรู้สึกว่าไม่ว่าชีวิตหลังจากนี้คุณจะก้าวไปในทิศทางไหน คุณจะรู้สึกปลอดภัย เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโล่คอยเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันคุณอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการที่คุณเชื่อมต่อกับองค์ครูครูบาอาจารย์ เทพเทวดาประจำตัวแล้ว คุณเชื่อมต่อได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องทำพิธีอะไรมากมายเลยค่ะ แค่บางทีคุณรู้สึกว่าคุณอยากต้องการคำตอบกับอะไรบางอย่าง คุณเข้ามาในห้องพระ หรือก่อนนอนคุณสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ สื่อสารกับเทพเทวดาประจำตัว สื่อสารกับองค์ครูบาอาจารย์ของคุณ ให้มาบอกมากล่าว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ดีนะคะ ขอให้มาบอกมากล่าว บางทีคุณอาจจะได้พบเจอความมหัศจรรย์นะคะ ท่านอาจจะมาบอกมากล่าวคุณในความฝัน หน่อยเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่มาพบเห็นคลิปนี้จะมีลางสังหรณ์ไปในทิศทางของความฝัน หรือบางทีอาจจะนั่งสมาธิแล้วเหมือนกับแบบได้คำตอบกับอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ เอาเป็นว่ายังไงหน่อยก็เปิดคลิปนี้แล้วหน่อยรู้สึกว่ามีความรู้สึกเย็นมากๆเลยอะนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้หรือว่าท่านมาพบเห็นคลิปนี้ในเวลาไหนก็แล้วแต่องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัวของท่านอยากจะบอกท่านว่านะคะ คุณว่านะคะ สิ่งที่คุณทำมานะมันถูกต้องแล้ว แล้วขอให้จงทำต่อไปนะคะ ไม่ต้องเร่งว่าทำไปทำไปแล้วจะได้ผลลัพธ์ตอนไหน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมีจังหวะเวลาของมัน ส่วนใครที่ยังไม่ค่อยได้มีการปฏิบัติในเรื่องของการทำสมาธินะคะ ก็ขอให้คุณสละเวลาในการที่จะนั่งสมาธิสักวันละ 5 นาที 10 นาทีนะคะ เพื่อเป็นการขจัดนะคะ หรือว่าชะล้างสิ่งที่อยู่ในหัวสมองในจิตในกายสังขารของเราออกไปนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ใครที่ฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้นะคะ ขอให้พิมพ์คำว่าอะไรดี ฐานบุญพลังบุญแล้วกันเนาะนะคะ ฐานบุญพลังบุญนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหน่อยไปสวดมนต์แล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย และทีนี้พอดีหน่อยเห็นมีกัลยาณมิตรนะคะเม้นมาสอบถามว่าหน่อยสวดมนต์บทไหนบ้างที่หน่อยทำบทสวดมนต์แจกตอนนี้เหลือประมาณ 10 กว่าเล่มแล้วค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าหน่อยเอาไปแจกตามวัดต่างๆ แล้วเดี๋ยววันช่วงสงกรานต์หน่อยก็จะเอาไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ก็จะหมดก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่ร่วมบุญ แล้วก็เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่อยู่ในช่องนะคะ ที่ดูโฆษณาไม่กดข้ามก็ดี คอมเมนต์ก็ดี ยอดวิวนะคะใน YouTube ก็เหมือนกับเป็นรายได้อย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้หน่อยก็สามารถที่จะนำเงินตรงนี้นะคะ ไปในการร่วมบุญต่างๆ ทุกคนก็สามารถที่จะร่วมอนุโมทนาได้นะคะเดี๋ยวหน่อยจะเปิดคร่าวๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหน่อยจะมาเปิดคลิปนะคะ วันนี้หน่อยจะถามใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ โดยที่หน่อยจะไพ่มหัศจรรย์ หน่อยจะถามเทวดาประจำตัวนะคะว่าเทวดาประจำตัวของทุกๆท่านในวันนี้มีสิ่งไหนที่อยากจะบอกอยากจะกล่าวให้กับหน่อยเป็นสื่อกลางในการที่จะนะคะ มาบอกมากล่าวเรื่องราวอะไรที่ท่านอยากจะให้หน่อยบอก แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวมาดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใครที่อยากฟังคำทำนายก็สามารถเลื่อนไปได้เลย แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวหน่อยจะมาบอกคร่าวๆก่อนว่าในหนังสือสวดมนต์มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยก็จะเป็น เนี่ยค่ะ อัญเชิญเทวดา นะคะ อัญเชิญเทวดา บูชาพระรัตนตรัยนะคะ ไตรสรณคมนะคะมยังภันเต อาราธนาศีล บทสวดขอขมานะคะ ขอขมาขออธิษฐานจิตนะคะ นี่สัพพังอปาราทัง แล้วก็คำถวายพระพรอิติปิโส พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหนึ่งจบก่อน แล้วก็ตามด้วยชัยมงคลคาถานะคะพาหุง นะคะ มหากรุณิโกต่อ แล้วตามด้วยคาถาชินบัญชร นะคะ แล้วทีนี้พอหน่อยสวดพวกนี้เสร็จปุ๊บหน่อยก็ต่อเลยอิติปิโส108 108ในที่นี้ก็คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจบปุ๊บนี่คือ1จบ แล้วก็นับไปโดยที่มีอุปกรณ์ในการช่วยนับก็คืออันนี้นะคะจริงๆมันมีสายแหละทุกคนนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปหน่อยก็จะกดหน่อยก็จะนับนิ้วด้วย1ถึง10พอ1ถึง10ปุ๊บก็นับ1นะคะก็เป็น10รอบ1ถึง10ต่อไปก็กดก็เป็น2 3 4 5ก็จะเป็น108จบใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็นี่มีบท บางวันเป็นวันพระแล้วไม่ใช่วันที่เรามีเวลามากเราก็จะสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะคะแล้วก็จะมี ยอดพระกันด้วย บางคนก็ชอบยอดพระกันนะคะบทขึ้นก็คล้ายๆอิติปิโสนี่แหละอิติปิโสภควาอรหังวัจโสภควานะคะ ทุกบทดีหมดค่ะทุกคนอยู่ที่ว่าใครจะถูกจริตกับบทไหนนะคะ เนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วก็มีบทกรวดน้ำสำหรับยอดพระกัน นะคะ แล้วก็มีหน่อยก็มีเสริมให้พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ แล้วก็บทมหาจักรพรรดิ นะคะ ปรับภพภูมิ แล้วทีนี้ ตอนท้ายก็จะมีบทส่งเทวดาคาถาเมตตาตนเองนะคะ แล้วก็บทกรวดน้ำ นะคะ บทกรวดน้ำหน่อยก็จะมีขวดน้ำเปล่า นี่แล้วก็อันนี้วางไว้ แล้วก็กรวดในห้องพระก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยไปกรวดลงดิน ใครที่ไม่สะดวกก็กรวดใส่แก้ว เฉยๆก็ได้นะคะ บทขอขมาอโหสิกรรม กายกรรมัง วจีกรรมัง เนี่ยค่ะ บทแผ่เมตตากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร บทเสริมก็จะเป็นแผ่เมตตารวมอันนี้ของ หมอบีนะคะทูตสื่อวิญญาณ ก็สวดง่าย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน อันเนี้ยท่องเป็นบทกลอนเลย หน่อยว่าเพราะมากๆเลย นะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ของหน่อยทำเป็น ไฟล์ PDF แล้วแหละ เผื่อใครสนใจก็ลองทักมาถามหน่อยก่อนได้นะคะ เผื่อเอาไว้ในโทรศัพท์ เปิดดูไม่อยากพกบทเป็นหนังสือก็เปิดดูทางโทรศัพท์ทาง iPad ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเอาไปปริ้นก็ได้นะคะ โอเค